สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูฝ้ายนะคะเด็กๆ วันนี้ครูฝ้ายจะมาสอนเด็กๆในวิชาคณิตศาสตร์ เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตนะคะ เด็กๆรู้จักรูปเรขาคณิตอะไรบ้างนะ ลองตอบคุณครูฝ้ายคนละหนึ่งรูปเรขาคณิตสิคะ ตอบดังๆเลยค่ะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปเรขาคณิตที่ครูฝ้ายนำมาวันนี้นะคะ ว่ามีรูปเรขาคณิตอะไรบ้าง เด็กๆพูดตามคุณครูด้วยนะ รูปแรกเลย รูปสามเหลี่ยม รูปต่อไปนะคะ รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม รูปวงรี และรูปห้าเหลี่ยม ค่ะ เรามาดูรูปเรขาคณิตนะคะว่ามีทั้งหมดกี่มุมและคล้ายกับสิ่งของอะไรบ้างนะคะ รูปแรกเลยนะคะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ เรามานับพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆว่ามีกี่มุม 1 2 3 มีทั้งหมดกี่มุมคะ 3 มุม เด็กๆคิดว่าคล้ายกับสิ่งของอะไรบ้างคะ ค่ะ คล้ายกับหลังคาบ้าน และกรวยไอศกรีม ค่ะ ต่อไปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เรามานับพร้อมกันนะคะว่ามีกี่มุม 1 2 3 4 มีทั้งหมดกี่มุมคะ 4 มุม เด็กๆคิดว่าคล้ายกับอะไรคะรูปสี่เหลี่ยม ใช่ค่ะ เหมือนกับกระดานไวท์บอร์ด เหมือนกับหน้าต่างเลย รูปนี้นะคะ รูปวงกลม เด็กๆสังเกตดูสิคะ มีมุมไหม ไม่มีใช่ไหมคะ รูปวงกลมไม่มีมุม มีแต่เส้นโค้งนะคะเด็กๆ เด็กคิดว่ารูปวงกลมเหมือนสิ่งของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเหมือนลูกบอลเหมือนพระอาทิตย์นะคะ รูปวงรีเด็กๆสังเกตดูสิคะมีมุมไหม ไม่มีใช่ไหมคะ รูปวงรีนะคะก็มีเส้นโค้งนะคะมีแต่เส้นโค้งเด็กๆคิดว่าคล้ายสิ่งของอะไรคะ ใช่ค่ะเหมือนกับไข่เลยนะคะไข่เป็นรูปวงรีนะคะ และรูปนี้ค่ะ รูปห้าเหลี่ยมเอ๊ะ มีกี่มุมนะ มานับพร้อมกันค่ะ1 2 3 4 5รูปห้าเหลี่ยมมีทั้งหมดกี่มุมคะ5มุมเด็กๆคิดว่ารูปนี้ เหมือนกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเหมือนกับบ้านเลยนะคะเพราะว่าข้างบนเป็นสามเหลี่ยมข้างล่างก็คล้ายๆกับสี่เหลี่ยมเนาะรูปนี้ก็จะคล้ายๆกับรูปบ้านนะคะ ค่ะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ เตรียม กระดานไว้บอร์ดที่คุณครูนะคะเคยให้ไปแล้วนะคะขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกวาดรูปเรขาคณิตกันค่ะ เด็กๆเตรียมมาแล้วนะคะ รูปแรกเลยที่เราจะวาดก็คือรูป สามเหลี่ยมนะคะมาวาดพร้อมกันเลย เด็กวาดแบบนี้ไหมคะ ครบ3มุมด้วยนะนับก่อน1 2 3ของครูฝ้ายครบของเด็กๆครบใช่ไหมคะ จากนี้ลบค่ะ เรามาวาดรูปต่อไปกันนะคะรูปที่2ก็คือรูปสี่เหลี่ยมค่ะเริ่มเลยนะ เด็กๆได้แบบนี้หรือยังคะ มานับพร้อมกันซิว่าครบ4มุมหรือเปล่านะ1 2 3 4ของเด็กๆครบไหมคะ ถ้าครบแล้ว ลบเลยค่ะ และ มาวาดอีกหนึ่งรูปนะคะก็คือรูป วงกลมค่ะ รูปวงกลมไม่มี มุมนะคะเด็กๆ เด็กๆวาดได้เหมือนคุณครูหรือเปล่านะ ถ้าวาดได้แล้วลบเลยค่ะ เมื่อเราวาดรูปเรขาคณิตเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาต่อด้วยแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยนะคะเด็กๆให้เด็กเปิดไปที่หน้านี้ค่ะ เปิดไปที่หน้านี้นะคะ เราจะใช้ดินน้ำมันและไม้จิ้มฟันที่คุณครูติดไว้ให้แบบนี้นะคะเด็กดึงออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นรูปเรขาคณิตพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆสังเกตดูนะคะรูป แรกนะคะว่าเป็นรูปเรขาคณิตอะไร แต่ถ้าไม่รู้เรามานับมุมพร้อมกันเลยนะคะว่าได้กี่มุม 1 2 3 เรานับได้3มุมเด็กๆคิดว่าเป็นรูปเรขาคณิตอะไรคะ ถูกต้องค่ะรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ดังนั้นให้เด็กนะคะหยิบดินน้ำมันขึ้นมานะคะให้เด็กนะคะปั้นเป็นก้อนเล็กๆกลมๆแบบนี้นะคะ ติดลงไปที่ มุมตรงนี้นะคะมุมแรกเลย ติดให้ครบ3มุมเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเราได้ครบ3มุมแล้วเราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ แบบนี้นะคะไม้จิ้มฟัน เด็กๆเสียบลงไปที่มุมด้านบนก่อนนะ ตามด้วยมุมที่2นะคะจะได้แบบนี้ คุณครูได้รูปสามเหลี่ยมเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆต่อไป รูปนี้ค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ ถ้าเราไม่รู้เราไปนับมุมพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 4เรานับได้4มุมแสดงว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะใช้ดินน้ำมันปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ติดไว้ที่ มุมแรกก่อนเลย เมื่อครบ4มุมแล้ว เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันเหมือนเดิมนะคะ ครูฝ้ายก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ ถ้ายังไม่รู้ไปนับมุมพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 เรานับได้5มุม แสดงว่าเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะ เราก็จะปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนกลมๆเหมือนเดิมนะคะ ติดไป ที่มุมแรกก่อนเลย เมื่อเราติดดินน้ำมันครบทั้งหมด5มุมแล้วเราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันเหมือนเดิมนะคะ คุณครูฝ้ายก็จะได้รูปห้าเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูฝ้ายก็ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ